มันจบแล้วตอนนี้นะเราจะต้องได้ผู้บริหารประเทศที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงและคิดถึงประชาชนอย่างแท้จริง แน่นอนฮะระบอบทักษิณที่เราอยู่ไม่ได้ก็เพราะความฉ้อโกง และก็ประชานิยมที่ทำออกมาเนี่ย ซึ่งมีส่วนฉ้อโกงอย่างนั้นอยู่ แต่มันเป็นระบอบประชาธิปไตยที่เราไม่เราไม่มันไม่ยั่งยืน คือมันไปสร้างความหวังให้กับคนเนี่ยในช่วงนั้นในปีนั้น แต่เราชัวร์เลยว่าจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันจะทำปีที่สองไม่ได้เพราะเราไม่มีเงินละก็ข้าวมันอยู่นานมันก็ต้องเสียแล้วมึงจะคุณจะมันไม่ใช่ ไม่ใช่อิฐไม่ใช่ปูนใช่ไหมฮะการที่จะออกไปจากใน วังวนของ การโกหกของนักการเมืองก็ตาม นะฮะ แล้วก็การที่จะเล่นประชานิยมก็ตามเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องแก้เนี่ย แน่นอนเราต้องเริ่มในการเขียนรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ขึ้นมา เราจะปล่อยให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยไปเป็นรัฐธรรมนูญที่คล่อมการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยไม่ได้ เพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามที่ได้ขึ้นมาเนี่ยก็จะอยู่ไปอีกห้าปี เพราะสวยังมี สิทธิ์ที่จะอยู่ต่อที่จะเลือก คนที่เขาต้องการหรือคนที่เขาถูกสั่งมา เราก็จะเจอเนี่ยอย่างนี้อีก สี่ห้า ปี ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมเชื่อว่าเราไม่มีเวลารอ สถานการณ์ประเทศเนี่ยมันถึงจุดคับขันแล้ว จากที่ว่าเรากำลังเข้าสู่สังคม ชราภาพ ผมถึงคิดว่าสิ่งที่สำคัญเบื้องหน้าจะต้องเขียนรัฐธรรมนูญ ที่มีฉันทานุมัติจากประชาชนอย่างแท้จริง เขียนโดยคนโดยกลุ่มคนที่ประชาชนเชื่อถือ ไม่ใช่เขียนโดยนักการเมือง และตอนนี้เห็นมีร่างว่าจะเอาสสรเข้ามาเนี่ย ผมก็ยังหวั่นเกรงว่าสสรที่เข้ามาเนี่ย จะเป็นนักการเมืองส่งเข้ามาแทนตัวเขาหรือเปล่า แต่สมัยสองห้าสี่ศูนย์ผมบอกได้เลยว่าที่ผมเจอเนี่ยก็คือพวกครูพวกอาจารย์พวกปราชญ์ชาวบ้านหรือคนที่จังหวัดนั้นๆเขานับถือ ปลอดการเมือง แต่ผมไม่แน่ใจ นะฮะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีให้หลังเนี่ย เราจะได้คนที่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มันมีคำพูดกันตลกตลกที่เราพูดกันตอนสองห้าสองห้าสามเก้าตอนที่เราเริ่มเขียนเราได้สสรมาสองห้าสามเก้าเราเออหน้าตาใสๆแล้วเราพูดกันยังไงรู้ไหมฮะ ตอนนั้นนักการเมืองยังจับทางไม่ถูกเราก็เลยเขาก็เลยไม่ได้มายุ่งตรงนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าสสรชุดใหม่เนี่ย จะเป็น พ็อกซี่ของนักการเมืองหรือเปล่าถ้าเขาจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ล้มเหลวอีก ก็ตอนนี้ก็คือว่าที่ยื่นเข้ามานี่ก็เป็นนักการเมืองเขียน ผมคิดว่าเราต้องหากลุ่มบุคคลที่ไม่ใช่เป็นนักการเมืองเป็นเทคโนแครตมาแล้วจะเอาเอาตัวแทนของจังหวัดเข้ามาบ้างแต่ว่าต้อง make sure ต้องให้มั่นใจว่าไม่ใช่เป็น นักการเมืองไม่ใช่เป็น proxy นักการเมืองเข้ามามาช่วยกันดูกลุ่มคนเหล่านี้จะต้องมีบารมี ที่เปล่งออกมาที่ว่าทำให้ประชาชนชาวไทยเห็นว่า ฉันได้รัฐธรรมนูญที่ จะมาดูแลชีวิตของฉันเนี่ย ในอนาคต ในอนาคตซึ่งมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วสังคมไทยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้มันชราภาพแล้ว เสร็จแล้วเรายังเจอปัญหาโลกร้อนอีกอะ เรายังเจอปัญหาอะไรอีกอะตอนนี้อเมริกากับจีนก็จะตีกันอีกแล้ว เราจะทำยังไงรถไฟด่วนเนี่ยจะเอายังไง ตอนนี้หยุดไปแล้ว เนี่ยสิ่งเหล่านี้คุณต้องการคนที่จะมาบริหารอย่างที่เรียกว่ามีจิตในการบริหารและก็มีความรู้ด้วยนะ ที่มุ่งที่จะดูแลสังคมดูแลประชาชนอย่างแท้จริงมันไม่มีเวลาจะเสียแล้ว นะฮะมันมาถึงจุดที่เรียกว่า อย่างเอาง่ายๆอย่างที่ประชาชนถดถอยของเราเนี่ยเราเป็นไข่แดงคนเดียวในอาเซียนสิบประเทศ คนอื่นเขาโตหมด อีกหน่อยศักดิ์ศรีของความเป็นประเทศของเราเนี่ยก็จะด้อยลงไปเพราะว่าคนอื่นเขามีประชากรเยอะกว่าเรา เราจะได้ศักดิ์ศรีอันนั้นมาก็ต่อเมื่อเราเป็นคุณประชากรคุณภาพอย่างสิงคโปร์แต่เราเป็นหรือเปล่าล่ะ เราจะเป็นได้ถ้าเราเขียนรัฐธรรมนูญดีๆ เราจะมีการปฏิรูปการศึกษา นะครับเราจะมีการปฏิรูปโครงสร้างของประเทศ ขึ้นมาที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยมันกระชุ่มกระชวยกลับขึ้นมาอีก ยกตัวอย่างถ้าเรากลับไปอยู่ต่างจังหวัดกันได้เยอะเนี่ย ไอ้ตัวเลขของการที่จะสร้างประชากรของเราก็จะกลับไปอยู่ที่ สองจุดสาม สองจุดสี่ ประชากรก็สามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้เอง อาจจะมีนโยบายที่เรียกว่าดึงคนที่เป็นมันสมอง ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยกลับเข้ามา จะเป็นคนไทยที่ต่างประเทศก็ตามหรือแม้กระทั่งคนต่างประเทศเองเนี่ยเขาชอบอยู่เมืองไทย นี่คือเสน่ห์ของเรานี่คือความเข้มแข็งของเรา ตัวเลขของสหประชาชาติในเรื่องของความอยู่ดีกินดีเนี่ย ประเทศไทยนี่ยังเป็นลำดับ สี่สิบสาม ของโลกนะ จาก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประเทศที่เขาสำรวจเราเป็นลำดับ สี่สิบสาม เราเป็นที่สองในเอเชีย รองเพียงแค่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเราเป็นรองเพียงแค่ญี่ปุ่น เราเหนือเกาหลีเราเหนือกว่าจีนเราเหนือกว่าแม้กระทั่งกว่าสิงคโปร์ เพราะเราเป็นประเทศอะไรอ่ะ น้ำจิตน้ำใจประเทศที่ ประชากรเนี่ยมีความเอื้อต่อกันอันนี้เป็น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  ดี เอ็น เอ ของประเทศเรา นะเพราะฉะนั้นใครมาเนี่ยแขกไปแขกมาเขารักประเทศไทยมาก เราสามารถดึงคนเหล่านี้เข้ามา มาอยู่กับประเทศไทยได้แต่ว่าเราจะต้องสร้างไอ้สถานภาพ ทางด้านกฎหมายก็ตามชีวิตของความเป็นอยู่ที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นน่ะ มีความมั่นใจว่าเฮ้ยมันจะไม่เกิดไอ้รัฐประหารขึ้นมาแบบทุกห้าปีสิบปีอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เอาแล้วรัฐบาลจึงต้องเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เราก็ต้อง ออกมา สวัสดีเขาอะประชาชนเราอะเราบอกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวว่ะ มันไปไม่ได้แล้วอะ อย่างแต่ก่อนนี้ยังพอถูไถไปบ้างมีคนหนุ่มคนสาวเกิดขึ้นมาเยอะอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มันไปไม่ไหวแล้ว มันจบแล้ว ตอนนี้นะเราจะต้องได้ ผู้บริหารประเทศที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงและคิดถึงประชาชนอย่างแท้จริง แล้วก็ได้รัฐธรรมนูญที่มา support มาสนับสนุนเขาให้สามารถจะบริหารประเทศให้เกิดประสิทธิภาพที่ว่านั้น แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนั้นจะถูกปกป้องโดยประชาชน อย่าให้มีรัฐประหารอีก เรามันน่าจะผ่านตรงนั้นไปได้แล้ว แปดสิบเก้า ปี นี่มันทศวรรษ อะไรศตวรรษที่ สองพัน ทศวรรษที่ จะเข้าทศวรรษที่ สามสิบ แล้ว มันควรจะเลิกกันได้สักที นะครับแล้วก็บริหารอย่างเป็นมืออาชีพเหมือนอย่าง ที่ประเทศในยุโรปเขาทำกันได้อะไรต่างๆถ้าถึงได้นั้นนะเรา ถ้าเราไปได้ขนาดอย่างนั้นปั๊บเนี่ยนะครับผมเชื่อเลยครับว่า เรตติ้งของเราเนี่ยคือตอนนี้มันเริ่มตกนะตอนนี้สี่สิบสามเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราสี่สิบเอ็ดนะ เนี่ยผมรู้แล้วตอนนี้มันมีแต่ตกก็ตกถ้าเราไม่เปลี่ยนนะผมกล้า เอาเงินพนันกับคุณได้เดี๋ยวนี้เลยปีต่อไปเราก็จะตกไปเรื่อยๆผมลำเอียงกันแล้วมันจะต้องเกิด ผมจะต้องให้ได้รัฐธรรมนูญ ใหม่ ที่เขียนโดยคนกลุ่มคนที่ผมเชื่อถือ ผมทำมาแล้วตั้งแต่ สองห้าสี่ศูนย์แล้วผมรู้ความเชื่อถือคืออะไร ได้คุณอุทัยพิมพ์ใจชนที่คนเขานับถือได้คุณอนันต์มายกร่างเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ยังบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีสุดประเทศไทยเคยมีมา แต่คุณก็ฉีกไปแล้วภายในสิบปีแต่โอเคสองห้าห้าศูนย์ก็ยังโอเคใช่ไหมแต่พอมาหกสิบนี่มัน มัน จริงๆนะผมผมไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญฉบับนั้นนะเพราะผมหมดแรง เจอทั้งทักษิณเจอทั้งยิ่งลักษณ์มาเงี้ยเราร้อยกว่าวันสองร้อยวันเนี้ยเราก็ อายุเราก็มากขึ้นอะไรต่างๆเอ้มันโผล่มาได้ยังไงแล้วใช่ไหมสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมันมันมันไม่รู้ผมไม่รู้มันมาจากไหน